มาถึงเรื่องราวดีๆกันบ้างค่ะ อีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนดิจิทัลภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน กิจกรรม Village e-commerce นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลและนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
หนึ่งทศวรรษของศูนย์ดิจิทัลชุมชน ด้วยการขับเคลื่อนดิจิทัลของประเทศไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก จึงได้มีการสนับสนุนโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ภายใต้กิจกรรม Village e-commerce ให้แก่ประชาชน รวมถึงผู้ประกอบการ เพื่อเปิดโอกาสการสร้างงาน สร้างรายได้ด้วยดิจิทัล ตามแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่มุ่งพัฒนาสู่การเป็นศูนย์บริการของชุมชนแบบครบวงจร จากผลการขับเคลื่อนด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชน ภายใต้กิจกรรม Village e-commerce มีจำนวนศูนย์ดิจิทัลชุมชนที่เข้าร่วมอบรมกว่า 250 ศูนย์ในทุกภูมิภาค เกิดการสร้างร้านค้าออนไลน์จำนวน 2,501 ร้านค้า ถือเป็นอีกก้าวแห่งความภาคภูมิใจ และความสำเร็จในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน